สวัสดีค่ะ นี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้ วันนี้เราจะมาดูเครื่องบินขับไล่รุ่น J สิบเอ็ด บี ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ที่คัดลอกมาจากรัสเซีย ที่จีนพยายามสร้างขึ้นเพื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่ F สิบห้า ของสหรัฐอเมริกา หลังสงครามเกาหลีในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ จีนเริ่มแสวงหาทิศทางในการพัฒนากองทัพอากาศ ในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ด้วยความช่วยเหลือของสหภาพโซเวียต ได้มีการนำเครื่องบินขับไล่เช่น มิก สิบห้า มาใช้ และในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ มิก ยี่สิบเอ็ด ได้รับอนุญาตให้ผลิตในประเทศจีน และด้วยการจำลองแบบเครื่องบินขับไล่ มิก ยี่สิบเอ็ด จีนจึงพัฒนาและส่งออกเครื่องบินรบ เจ เจ็ด และ เจ แปด ในราคาที่ต่ำกว่า มิก ยี่สิบเอ็ด ของโซเวียต ในขณะนั้นกลยุทธ์ของจีนคือการตอบสนองความได้เปรียบทางเทคโนโลยีของโลกตะวันตก ด้วยความได้เปรียบในเชิงปริมาณของเครื่องบิน และในปี หนึ่งเก้าหกเก้า ข้อพิพาทพรมแดนระหว่างจีนและสหภาพโซเวียตทำให้ความสัมพันธ์เสื่อมลงอย่างรวดเร็ว และการแลกเปลี่ยนทางทหารจึงยุติลง อย่างไรก็ตามในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ช่วงสงครามอ่าว เมื่อเห็นกองทัพอากาศอิรักต้องพ่ายแพ้เพียงฝ่ายเดียวโดยกองกำลังสหรัฐ จีนจึงเริ่มจัดระเบียบกองทัพอากาศใหม่อย่างรวดเร็ว และส่งเสริมการพัฒนาเครื่องบินขับไล่เป็นรุ่นอัปเกรด เจ แปด และ เจ เก้า เพื่อให้เทียบเท่ากับเครื่องบินขับไล่ F สิบห้า และ F สิบหก ของสหรัฐ อย่างไรก็ตามแม้ว่าการอัปเกรดรุ่น เจ แปด แล้วก็เทียบกับ F สิบห้า ในด้านประสิทธิภาพไม่ได้ และ เจ เก้า ไม่สามารถพัฒนาได้เนื่องจากปัญหาทางเทคนิค ดังนั้นจีนจึงพยายามแลกเปลี่ยนทางทหารกับรัสเซียอีกครั้ง ซึ่งตอนนั้นกำลังประสบปัญหาทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรง หลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ในเวลานี้จีนเริ่มการเจรจาเพื่อการนำเครื่องบินขับไล่ขนาดใหญ่ ซู ยี่สิบเจ็ด และเครื่องบินขับไล่ขนาดกลาง มิก ยี่สิบเก้า จากรัสเซียมาใช้ ในตอนแรกรัสเซียลังเลที่จะขาย ซู ยี่สิบเจ็ด ให้กับจีน แต่รัสเซียซึ่งไม่มีเงินในขณะนั้น ในที่สุดก็ได้เซ็นสัญญากับจีนในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง จีนได้เปิดตัวใช้เครื่องบิน ซู ยี่สิบเจ็ด จำนวน ยี่สิบหก ลำเป็นครั้งแรก ซึ่งเคยผลิตให้กับกองทัพอากาศโซเวียตในอดีต และเมื่อเปรียบเทียบกับ เจ แปด ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่หลักของจีนในเวลานั้น กองทัพจีนได้ข้อสรุปว่า ซู ยี่สิบเจ็ด เหนือกว่า เจ แปด ในทุกๆด้าน และตัดสินใจที่จะเพิ่มเครื่องบินขับไล่ ซู ยี่สิบเจ็ด เพิ่มเติมอีก ยี่สิบสอง ลำ และขอซื้อลิขสิทธิ์จากรัสเซียเพื่อให้จีนได้ผลิต ซู ยี่สิบเจ็ด ในประเทศจีนอย่างไรก็ตาม รัสเซียไม่เชื่อใจจีน ซึ่งเคยลอกเลียนแบบ มิก ยี่สิบเอ็ด โดยไม่ได้รับอนุญาต และเสนอให้ใบอนุญาตเครื่องบินรบขนาดกลาง มิก ยี่สิบเก้า แทน ซู ยี่สิบเจ็ด เมื่อจีนเสนอเงินจำนวนมาก รัสเซียซึ่งเศรษฐกิจอยู่ในภาวะยุ่งเหยิงหลังการล่มสลายของโซเวียต ในที่สุดก็อนุญาตให้ใบอนุญาตผลิต ซู ยี่สิบเจ็ด ได้ เงื่อนไขของสัญญาก็คือ หนึ่ง ส่วนประกอบหลักเช่น เครื่องยนต์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์จัดหาโดยรัสเซียสอง ไม่รวมชิ้นส่วนหลัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผลิตในประเทศจีน สาม ในปี สองพันหนึ่ง อัปเกรดอุปกรณ์เรดาร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ สี่ ใบอนุญาตการผลิตได้ที่ สองร้อย ลำ ห้า มูลค่าสัญญา เจ็ดสิบห้าพัน ล้านบาท ซึ่งเป็นใบอนุญาตในการผลิตห้ามคัดลอกหรือเลียนแบบอุปกรณ์ไฮเทค เช่น เครื่องยนต์เรดาร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งต้องจัดซื้อจากรัสเซียเท่านั้น จีนเริ่มผลิตซู ยี่สิบเจ็ด หลังจากพูดตกลงกับรัสเซีย และเครื่องบินขับไล่ที่ผลิตในจีนก็มีชื่อว่า J สิบเอ็ด เอ J สิบเอ็ด เอ ที่ผลิตด้วยวิธีนี้มีความยาวรวม ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า เมตร หนึ่งที่ปฏิบัติการนักบิน และเครื่องยนต์ติดตั้ง เอ แอล สามสิบเอ็ด เอฟ สอง ตัว ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เดียวกับเครื่องยนต์ของซู ยี่สิบเจ็ด มีความเร็วสูงสุด สองจุดหนึ่ง มัค หรือ สามพันห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตร และพิสัยบินปฏิบัติการ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร อาวุธพื้นฐานคือปืนกล สามสิบ มม หนึ่งกระบอก และมีการออกแบบให้มีจุดติดตั้งอาวุธใต้ปีกและลำตัวรวม สิบ จุด รวมถึงอาวุธและยุทโธปกรณ์ต่างๆ น้ำหนักอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหมดประมาณ แปด ตัน แต่ในปี สองพันหก การผลิตตามลิขสิทธิ์ก็ต้องสะดุดลง หลังจากผลิตได้เพียง หนึ่งร้อยสี่ ลำ สาเหตุมาจากรัสเซียเลิกจัดหาชิ้นส่วนหลักๆ รวมทั้งเครื่องยนต์ และข้อเรียกร้องของรัสเซียคือจีนเปิดส่วนสำคัญและพยายามละเมิดลิขสิทธิ์ ในการตอบสนองจีนโต้แย้งว่าส่วนประกอบหลักที่รัสเซียจัดหาให้นั้นมีข้อบกพร่อง เขาจึงต้องเปิดชิ้นส่วนเพื่อค้นหาสาเหตุและปรับปรุงคุณภาพ และค่อนข้างเปลี่ยนความรับผิดชอบไปยังรัสเซีย แม้ว่าถ้าฝ่ายจีนจะเป็นฝ่ายถูกจริง แต่ก็ไม่ควรเปิดชิ้นส่วนภายใต้สัญญา และจีนต้องแจ้งให้รัสเซียทราบก่อน เมื่อการจัดหาชิ้นส่วนหยุดลง จีนจึงสร้างเครื่องบินรบของตนเอง โดยใช้ชิ้นส่วนที่ซ้ำกันผ่านรูปแบบของวิศวกรรมย้อนกลับ และในปี สองพันเจ็ด จีนได้พัฒนาเครื่องบินขับไล่ที่เรียกว่า J สิบเอ็ด บี J สิบเอ็ด เอ ซึ่งผลิตจำนวน หนึ่งร้อยสี่ ลำ เป็นเครื่องบินขับไล่ที่ใช้ชิ้นส่วนของรัสเซีย แต่ J สิบเอ็ด บี เป็นเครื่องบินขับไล่ที่จีนผลิตชิ้นส่วนทั้งหมด โดยถอดแบบซู ยี่สิบเจ็ด เช่น โครงเครื่องบิน เครื่องยนต์เรดาร์ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ จีนอ้างว่า J สิบเอ็ด บี เป็นเครื่องบินขับไล่ที่พัฒนาโดยจีน และเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ได้รับการอัปเกรดมากกว่าซู ยี่สิบเจ็ด อย่างไรก็ตาม ถ้าเทียบตามลักษณะแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะแยกระหว่าง ซู ยี่สิบเจ็ด J สิบเอ็ด เอ และ J สิบเอ็ด บี J สิบเอ็ด บี มีลักษณะเหมือนกับซู ยี่สิบเจ็ด แต่มีการกล่าวกันว่า ดับเบิลยู เอส สิบ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ผลิตในจีน มีแรงขับเพียง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเครื่องยนต์ที่ผลิตในรัสเซียรุ่น เอ แอล สามสิบเอ็ด เอฟ และอายุการใช้งานของเครื่องยนต์กล่าวได้ว่าน้อยกว่า หนึ่งพัน ชั่วโมง จากปัญหานี้ J สิบเอ็ด บี จึงมีรัศมีการทำงานความเร็ว และอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ต่ำกว่าเมื่อเทียบกับ J สิบเอ็ด เอ และเคยมีอุบัติเหตุเครื่องบินถอดชิ้นส่วนกลางอากาศระหว่างการฝึกการต่อสู้ทางอากาศในระยะไกล อย่างไรก็ตามเป็นที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าจีนมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอย่างมากในขณะที่จำลองแบบซู ยี่สิบเจ็ด ปัจจุบันจีนกำลังผลิตเครื่องบินขับไล่ในระดับที่ก้าวหน้ามากขึ้น โดยอาศัยเทคโนโลยีที่ได้มาด้วยวิธีนี้ได้พัฒนา เจ ยี่สิบ ซึ่งเป็นเครื่องบินรบรุ่นที่ ห้า ที่มีพลังมากกว่าระดับที่พัฒนาขึ้นมาก่อนหน้านี้มาก และ เจ สิบเอ็ด ดี ที่อยู่ระหว่างการพัฒนา ซึ่งเป็นรุ่นปรับปรุงของ เจ สิบเอ็ด บี ในด้านประสิทธิภาพ คาดว่าจะมีความพร้อมการติดตั้งเครื่องยนต์ที่ปรับปรุงใหม่ และเรดาร์ เค แอล เจ เจ็ด เอ เอ อี เอส เอ ที่ใช้ใน เจ ยี่สิบ และอุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง นอกจากนี้ เจ สิบ ซึ่งได้รับการพัฒนาเพื่อตอบโต้ F สิบหก ของสหรัฐ ได้รับการอัปเกรดมาเป็น เจ สิบ ซี ที่ติดตั้งเครื่องยนต์ที่ปรับปรุงใหม่ เอฟ ดับเบิลยู เอส สิบ บี จีนได้เสริมสร้างแสนยานุภาพทางทหารอย่างต่อเนื่อง โดยการอัปเกรดอาวุธที่พัฒนาโดยวิธีนี้ จีนพัฒนาเครื่องบินขับไล่ด้วยวิธีการที่ถูกกล่าวหาในระดับสากล เช่น การลอกเลียนแบบผิดกฎหมาย แต่ในที่สุดวิธีนี้มีการสนับสนุนการเสริมกำลังทางทหารของจีน และกำลังกลับมาเป็นภัยคุกคามต่อประเทศเพื่อนบ้าน คาดว่ากิจกรรมการผลิตเครื่องบินขับไล่ที่ผลิตโดยจีนจะเพิ่มขึ้น เนื่องจากจีนตั้งใจที่จะแสดงแสนยานุภาพกำลังทางทหารในขอบเขตพื้นที่ทางทะเลให้มากขึ้น ซึ่งก็เพิ่งปรากฏให้เห็นเด่นชัดขึ้น ชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ เขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ถ้าชมแล้วสนุกและได้รับความรู้ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ